หมาดำตัวนี้ก็คือน้องจินนี่ที่หายออกจากบ้านไปนะคะ ประวัติของน้องจินนี่เนี่ยก็เมื่อประมาณเกือบ4 ปีที่แล้วนะคะ ผู้กองก็ไปช่วยแม่แดงสุริยาพร้อมลูกน้อยอีก 6 ตัวนะคะ ที่กำลังจะจมน้ำตายนะคะ เพราะว่าแถวพื้นที่อำเภอบางบาลเนี่ยมีระดับน้ำเพิ่มขึ้นสูงขึ้นนะคะ นี่คือคลอกของแม่แดงสุริยา แล้วก็ลูกน้อยทั้ง 6 ของแม่แดงสุริยานะคะ ซึ่งสุดท้ายเนี่ย ผู้กองก็ช่วยออกขึ้นมาบนบกก่อนนะคะ บนพื้นดินก่อน แล้วสุดท้ายก็ด้วยความเป็นห่วงก็เลยรับมาทั้งคลอกเลยทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะ แล้วตัวปลอกคอสีเขียวนะคะ ก็คือน้องจินนี่ แล้วสังเกตน้องหมาปลอกคอสีเขียวเนี่ยก็คือน้องจินนี่นะคะ น้องจินนี่เนี่ยมีนิสัยซุกซนมากๆ จริงๆแล้วซนทุกตัว ซนตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ แล้วก็พอโตขึ้นมาเนี่ยกัดทั้งสายเบรกรถยนต์ สายเบรกมอเตอร์ไซค์นะคะแล้วตัวที่ซนสุดๆเนี่ยจะเป็นน้องจินนี่นะคะ และทั้งที่บ้านผู้กองเนี่ยเลี้ยงน้องๆด้วยระบบปิดนะคะ ทำรั้วเนี่ยสูงขึ้น แล้วด้วยความที่เขากัดสายเบรกรถยนต์เนี่ยก็เลยทำคอกล้อมรถยนต์ไว้นะคะ เพื่อไม่ให้น้องๆเนี่ยเข้าไปกัดสายเบรกรถยนต์ ตอนที่น้องๆโตแล้วก็ยังกัดนะคะ ตอนจนกระทั่ง2 ขวบกว่าก็ยังกัด ปลอกคอสีแดงตัวเนี้ยคือน้องจินนี่หลังจากที่ ได้รับการช่วยเหลือกลับมาแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าน้องจินนี่เนี่ยออกไปจากบ้านแล้วไปอยู่ที่ไหนตั้ง 17 วันนะคะ แล้วพอกลับมาเนี่ย เป็นยังไงบ้าง วินาทีแรกที่เจอกันเป็นยังไงบ้าง นี่คือสาเหตุที่น้องจินนี่เนี่ยออกจากบ้านไป คือปีนกระโดดออกตรงนี้นะคะ ทั้งที่น้องๆตัวอื่นเนี่ยไม่สามารถกระโดดออกไปได้ และปกติแล้วเนี่ยน้องจินนี่เนี่ย หรือว่าน้องตัวอื่นเนี่ยออกไปแล้วเนี่ยก็จะไม่ไปไหนนะคะ ก็จะกลับรอเพื่อจะกลับเข้ามาสู่ในบ้านเหมือนเดิมนะคะ แล้วระหว่างที่น้องจินนี่หายไป 17 วันเนี่ยนะคะ ผู้กองก็ตามหาทุกที่ตะโกนจนคอแหบคอแห้งเลยนะคะ แล้วช่วงที่น้องจินนี่หายไป 17 วันเนี่ยอากาศเย็นลงมากๆนะคะ ก็ยิ่งทำให้เป็นห่วงว่าเขาจะไปนอนหนาวที่ไหนนะคะ แล้วก็จะไปกินอะไรจะไปอยู่ยังไงนะคะ แล้วที่กำลังขับรถเนี่ยก็คือกำลังขับรถเลียบทางรถไฟสายเหนือนะคะ เพื่อ จะตามตะโกนเรียกน้องจินนี่นะคะ แล้วเพราะว่าท้ายซอยบ้านเราเนี่ยออกจากบ้านมา100 เมตรเนี่ยก็เป็นทางรถไฟแล้วนะคะ ก็ตามหาทุกทิศทางจากบ้านเนี่ยออกไปรัศมีเนี่ย 5-6 กิโลเนี่ยนะคะ ไปทุกทางแล้วสุดท้ายเนี่ยนะคะ ระหว่างที่ขับรถไปเนี่ยบางวันก็ตามหากลางวันนะคะ ทันทีที่ว่างแหละไม่ว่าจะเป็นช่วงกลางวันหรือกลางคืนนะคะ แล้วถ้าเจอหมาจรตามข้างทางหรือว่าหมามีเจ้าของก็แล้วแต่ก็จะ เขาจะสื่อสารกันรู้เรื่องหรือไม่ก็ไม่ทราบนะคะ แต่ก็จะบอกเขาไว้ว่าถ้าเจอน้องจินนี่เนี่ยให้บอกให้น้องจินนี่กลับบ้านด้วยนะคะ นั่นก็คือทางรถไฟผู้กองเนี่ยกำลังขับรถเลียบทางรถไฟไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนเนี่ยจะทำแบบนี้มา 17 วันที่ผ่านมาเนี่ยพอทราบว่าน้องจินนี่เนี่ยหายออกจากบ้านไป ทั้งที่ปกติเนี่ยอยู่ด้วยกันมาเกือบ4 ปีแล้ว น้องจินนี่ไม่เคยหายออกจากบ้านไปไหน ไม่เคยหลงทาง แล้วก็ ไม่เคยออกจากบ้านไปไหนเลย แม้แต่บางวันที่ผู้กองปล่อยให้เขาออกมาวิ่งเล่นนอกบ้านก็มีนะคะ เขาก็ไม่เคยหาย แล้วก็ไม่เคยมีน้องตัวไหนหาย แล้วระหว่างทางเนี่ยเราก็ได้มาเจอแม่แคมป์กับลูกๆของแม่แคมป์นะคะ แล้วก็ได้เห็นลูกของแม่แคมป์เนี่ยไม่ได้มีแค่ตัว2ตัวมีตั้ง5ตัว หลายวันผ่านไปเนี่ยก็เริ่มตามหาออกไกลมากขึ้นไปอีกนะคะ ตามวัดนะคะ ตามซึ่งผู้กองเนี่ยเป็นคนที่กลัวผีมากๆนะคะ กลางคืนเนี่ยก็ไม่หยุดที่จะตามหาน้องจินนี่ เพราะว่ามีความหวังว่าจะต้องเจอต้องหาให้เจอให้ได้สักวันหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะ ใช้เวลาเป็นเดือนเป็นปีก็จะต้องตามหาอยู่อย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยขับออกมาเนี่ยมันวังเวงมาก บางวันเนี่ยขับออกมาคนเดียว หลังจากที่พาน้องบางตัวไปโรงพยาบาลไปหาหมอเนี่ยก็จะขับออกมาคนเดียวแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็บางวันเนี่ยก็จะสอบถามชาวบ้านบ้าง เนี่ยหมาตัวเนี้ยคล้ายน้องจินนี่แต่เจอเกือบทุกวันก็ไม่ใช่นะคะ แล้วเราก็จะพกอาหารสำหรับน้องหมาไปด้วยนะคะ พอเจอน้องหมาบางตัวเนี่ย ก็เห็นเขาเป็นหมาจรแหละนะคะ แล้วเขาก็เชื่องด้วยบางตัวก็ไม่ทราบว่าเขาหลงมาจากเจ้าของหรือเปล่า พอเข้าไปตามวัดเนี่ย พอดึกๆเนี่ยก็จะโดนหมาวัดเนี่ยไล่กวดแบบนี้บ้างนะคะ ตามมงตามเมนเนี่ยผู้กองเข้าไปดูหมดเลยนะคะ เพราะว่า หมาเนี่ยเวลาที่เขาหลงฝูงเนี่ยเขาก็จะกลัว แล้วก็จะหลบแอบอยู่ในที่ที่เงียบๆนะคะ บ้านร้างเนี่ยผู้กองก็ไปดูหมด ตามท่อระบายน้ำเนี่ยก็กลัวว่าน้องจินนี่จะไปติดอยู่ แล้วท้ายซอยเนี่ยก็จะเป็น ทางรถไฟฟ้าที่เขาเตรียมจะสร้างขึ้น แคมป์คนงานแปะนะคะใบปลิวเนี่ยตามศาลารอรถประจำทางตามเสาไฟฟ้า เพื่อจะให้หลายๆคนเนี่ยได้เห็นแล้วก็ ให้เงินรางวัลไว้ด้วยนะคะ ผู้กองก็คิดว่าเนี่ยนะคะ ถ้าเราทำมาหากินสุจริตนะคะ แล้วคิดที่จะหาทำมาหากินเนี่ยก็จะต้องมีนะคะ แล้วก็ในเงินจำนวนนี้ถ้าแลกกับชีวิตน้องจินนี่ได้เนี่ยผู้กองก็ยอมนะคะ หรือว่าจะต้องถ้าหากหาไม่ได้ก็จะอาจจะเพิ่มจำนวนเงินขึ้นไปอีกนะคะ แล้วตัวเนี้ยเป็นหมาจรที่ผู้กองเจอระหว่างที่หาน้องจินนี่เนี่ยก็สงสารเขานะคะ เขาก็จะนั่งอยู่มืดๆแบบเนี้ยตัวเดียวนะคะ แล้ววันหนึ่งเนี่ยผู้กองก็ไปแจกใบปลิวเนี่ยที่ร้านไก่ย่างร้านนี้นะคะ ร้านไก่ย่างร้านนี้ก็บอกว่าจะช่วยหาอย่างเร็วเลยนะคะ เพราะว่าอาจจะอยากได้เงินรางวัลนะคะ แล้วก็ทันทีที่ผู้กองส่งใบปลิวให้เนี่ยเขาก็ไปขี่หาด้วย แล้วระหว่างที่ผู้กองเนี่ย พาน้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลเนี่ยก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์สายหนึ่งนะคะ เป็นเสียงของผู้หญิงบอกว่าพี่เป็นผู้หญิงที่ตามหาน้องหมาอยู่ใช่ไหม ผู้กองก็บอกว่าใช่ แล้วก็เราก็นัดแนะกัน เขาก็อยู่ห่างจากบ้านผู้กองไปเนี่ยประมาณสัก 6 7 8 กิโลประมาณนี้นะคะ บอกว่าเขาเนี่ยเจอน้องหมาที่ลักษณะคล้ายน้องจินนี่นะคะ เราก็รีบเดินทางกันไปเลย
โอ้ยนะลูกมามาคิดถึงจังเลย โอ้
โอ้
โอ้ขวัญเอ๋ยขวัญมาโอ้ยโอ้ลูกหนูไปไหนมาลูก
ปาก
โอ้เลี้ยวปากเลยใช่แน่นอน จินนี่
ใช่แน่นอน
อ้ายแต่ละ โอ้โอ้ โอ้คิดถึงเรามาโอ้คิดถึงพี่วันด้วย
อยู่นี่
โอ้ดีใจมาก โอ้ดีใจ โอ้ยตายแล้วโอ้กลัวไหมลูกกลัวไหมกลัวไหม โอ้โห โอ้โห
คุณเจนนี่
โอ้โห
<laughs> ใช่แน่นอน
โอ้ ลูก เนี่ยใช่ใช่เขามีขาวๆที่หน้าอก กลับบ้านไหมกลับบ้านหรือจะอยู่นี่
จินนี่เนี่ยหายออกจากบ้านมาวันที่1นะคะ แล้ววันที่2เนี่ยน้องน้ำผึ้งที่สาวน้อยที่รับน้องจินนี่ไว้เนี่ยก็เล่าให้ฟังว่าน้องจินนี่เนี่ยหลงมาอยู่ท้ายซอย แล้วก็เดินมาตามทางรถไฟจริงๆ อย่างที่ผู้กองตามหา
น้องหลงมาตั้งแต่ ตรงเนี้ยค่ะแล้วก็วิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นไปบนเนี้ย
วิ่งขึ้นไปบนอันนี้เป็นโรงงานใช่ไหม
ถือว่าเป็นโชคดีของน้องจินนี่นะคะที่มาเจอน้องน้ำผึ้งเนี่ยตั้งแต่วันแรกๆที่หลุดออกจากบ้านหลงออกจากบ้านมานะคะ
พี่ เจนนี่มานี่ลูกมา พี่ยังไม่
แล้วก็น้องก็คงน้องจินนี่เนี่ยคิดว่าตกใจอยู่ไม่เกิน 24 ชั่วโมง แล้วก็โชคดีที่มาเจอน้องน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็ 17 วันเนี่ยที่ผู้กองตามหาเนี่ยนะคะ น้องจินนี่เนี่ยเดินออกจากบ้านมาประมาณสัก 6-7 กิโลเมตรนะคะ จากบ้านเนี่ยเพราะว่าบ้านผู้กองเนี่ยอยู่ซอย 4 และบ้านน้องน้ำผึ้งเนี่ยอยู่ซอย 8 ซึ่งอยู่ไกลกันมากแล้วที่น่าชื่นชมก็คือน้องน้ำผึ้งเนี่ยนะคะ เช่าบ้านอยู่นะคะ แล้วน้องน้ำผึ้งเนี่ยพอเจอน้องจินนี่เนี่ยนะคะ ก็ทำกรงนะคะ จ้างช่างมาทำกรงให้น้องจินนี่เนี่ยหมดไป 3,000 บาทนะคะ แล้วก็วันนี้ผู้กองก็ ทราบว่าน้องจินนี่เนี่ยเลี้ยงน้องแมวตั้ง 12 ตัว ก็เลยเอาอาหารแมวมาให้น้องด้วยนะคะ เงินจำนวน 5,000 บาทที่ผู้กองให้น้องน้ำผึ้งนะคะน้องน้ำผึ้งก็ยังมีน้ำใจบอกว่าจะขอแบ่งเงินเนี้ยให้ร้านไก่ย่างด้วย ผู้กองก็เลยถามว่าจะให้ร้านไก่ย่างเท่าไหร่ น้องน้ำผึ้งบอกว่าจะให้ 1,000 บาทนะคะ ผู้กองก็เลยบอกเดี๋ยวผู้กองให้เองนะคะ เพราะว่าน้องน้ำผึ้งเนี่ยเลี้ยงน้องจินนี่มาต้อง 17 วันนะคะ แล้วแถมยังทำกรงให้น้องจินนี่ซื้อของเล่นซื้อตุ๊กตาให้นะคะ ปูที่นอนให้ดูแลอย่างดีในตลอด 17 วันที่ผ่านมาเนี่ย ถือว่าน้องจินนี่โชคดีมากๆ ถ้าน้องน้ำผึ้งเนี่ยไม่รับน้องจินนี่ไว้ น้องจินนี่ก็คงจะเตลิดไปเรื่อยๆนะคะ หมาที่อยู่หน้าบ้านน้องน้ำผึ้งนะคะ ก็เป็นหมาที่มีเจ้าของนะคะ แล้วก็เป็นเพื่อนเล่นกับน้องจินนี่ระหว่างที่ผู้กองยังตามหาน้องจินนี่ไม่เจอนะคะ
บ้านเราเนี่ยอยู่ซอย4นะนี่บ้านเราซอย4เข้าซอยนี้ไม่ใช่
ดูทำหน้าทำตา
ไปซอย8รู้เปล่า
ดำน้ำ
จำทางไว้
จำทางไว้
ดู
นี่บ้านเรา
ไว้ บ้าน
อยู่ซอย4รู้เรื่องไหม ไปทำไมซอย8ไปทำไมฮะ
รู้สึกว่าสบายใจแล้วก็ยิ้มออกได้เต็มปากเต็มหน้าสักทีนะคะ จาก 17 วันที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกว่าเป็นห่วงเขามากๆนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าไปเป็นตายร้ายดียังไง เหมือนตามหาเขาเนี่ยเหมือนงมเข็มในมหาสมุทรเลยนะคะ แล้วน้องน้ำผึ้งเนี่ยก็เล่าว่าระหว่างที่เขารับน้องจินนี่ไว้เลี้ยงเนี่ยนะคะ น้องจินนี่เนี่ยบางวันบางเวลาเนี่ยก็จะนั่งเหม่อลอยนะคะ แล้วพอปล่อยออกมานอกรั้วบ้านเนี่ยเขาก็จะวิ่งไปทางซ้ายทีทางขวาทีเหมือนจะหาทางกลับบ้าน แต่ว่าไม่รู้จะไปทางไหนดีนะคะ ก็วันนี้ก็ <laughs> ได้กลับมาที่บ้านสมใจแล้วก็วิ่งแบบนี้นะคะ เดี๋ยวผู้กองก็จะต้องหาช่างมาทำรั้วบ้านให้สูงขึ้นนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้น้องๆเนี่ยออกจากบ้านไป ซึ่งปกติเนี่ยไม่ปล่อยน้องๆออกไปอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้ไปกวดมอเตอร์ไซค์หรือว่ารบกวนชาวบ้านนะคะ แต่ว่า ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเกือบ4ปีที่เลี้ยงน้องๆกลุ่มนี้มานะคะ ก็จะปล่อยออกไปวิ่งเล่นบ้างตอนดึกๆ แล้วเขาก็จะกลับเข้าบ้านมาเองนะคะ น้องจินนี่เนี่ยอาจจะตกใจกับเสียงพลุในวันที่จุดตอน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น รั้วที่ทำไว้สูงๆเนี่ยนะคะ ก็จะมีน้องจินนี่ตัวเดียวเท่านั้นที่กระโดดออกไปได้ น้องๆตัวอื่นไม่สามารถกระโดดได้ เพราะน้องจินนี่เป็นหมาที่ เรียกว่าแก่นเซียวซนมากที่สุดในบ้านนะคะ กัดสายเบรกรถยนต์กัดสายเบรกมอเตอร์ไซค์เนี่ยจะเป็นน้องจินนี่หมดเลย แล้วก็จะทำลายข้าวของ <laughs> อย่างมหาศาลมากนะคะ ซึ่งน้องน้ำผึ้งเนี่ยรับไปก็บอกว่ากัดตุ๊กตาหนูขาดหมดเลยนะคะ น้องซึ่งขอบคุณน้องน้ำผึ้งมากๆนะคะ ถ้าน้องดูอยู่เนี่ย แล้วก็ ถ้าไม่ได้น้องน้ำผึ้งเนี่ยรับน้องจินนี่ไว้เลี้ยงเนี่ยนะคะ ป่านนี้คงเตลิดไปไกลจนผู้กองไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะสามารถหาได้เร็วขนาดนี้ไหมนะคะ ก็ต้องขอบคุณร้านน้องไก่ย่างด้วย ขอขอบคุณน้องน้ำผึ้งกับพี่สาวนะคะ ซึ่งช่วยรับน้องจินนี่เนี่ยไว้ดูแลอย่างดีนะคะ แล้วจริงๆก็น้องบอกว่าพยายามจะโพสต์ประกาศหาเจ้าของน้องจินนี่นะคะ แต่ว่าผู้กองเนี่ยไม่เห็นนะคะ แล้วในที่สุดเนี่ยเราก็ได้เจอกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกความคิดเห็นทุกการติดตาม แล้วก็ทุกกำลังใจที่คอยส่งเสียงเชียร์ให้ผู้กองหาน้องจินนี่เจอนะคะ 17 วันเนี่ยเป็นอะไรที่ทรมานที่สุดที่ผ่านมานะคะ แล้วก็พยายามมองหาน้องตลอดเวลาที่ขับรถไปนู่นไปนี่นะคะ สุดท้ายเนี่ยอะไรที่เราตั้งใจแล้วก็พยายามจะทำเนี่ยมันต้องสำเร็จนะคะ น้องจะช่วยส่งอาหารให้สำหรับน้องแมวที่บ้านนะคะ หรือว่าทรายแมวนะคะ หรือว่าจะเป็นอาหารสำหรับน้องหมาจรในบ่อทรายนะคะ ซึ่งผู้กองจะเข้าบ่อทรายในวันศุกร์นี้แล้วนะคะ สามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ผู้กองปักหมุดไว้ในความคิดเห็นแรกนะคะ แล้วก็ท่านใดจะสนับสนุนผ่านปุ่ม Super Thanks ก็สามารถทำได้นะคะ ฝากพี่น้องช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องแมวจรแล้วก็น้องหมาจรในบ่อทรายกันด้วยนะคะ
จินนี่อ๋อ แต่ละ โอ้ โห คิดถึงลง โอ้ยคิดถึงพี่วันด้วย ตายแล้วลูก โอ้ยร้องร้องโอ้ ขอบคุณ ขอบคุณมาก
น้องออกมาตั้งแต่ เราก็วิ่งขึ้นมา
วิ่งขึ้นไปบนอันนี้เป็นโรงงานใช่ไหมพี่น่ะเลย ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากเลยโห